เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้เธอ ไม่ใช่ เช็ดหน้าก่อน จะมาอัปเดตหน้า หลังใช้อะไรนะ ก็หมดไวเหมือนกันนะเนี่ย หลังๆนี่ใช้แค่ อืม ขอเช็ดหน้าแป๊บหนึ่ง เช็ดตรง จะมาอัปเดตหน้า เพราะว่าเริ่มใช้ขวดนี้ตอนวันที่กลับมาใช่ไหม วันที่สิบเก้าเดือน ที่แล้ว เดือนที่แล้วเดือนพฤศจิกา มีทั้งหมดสามสิบวัน ใช้ไป สิบเอ็ด แล้ววันนี้วันที่อะไรวะ สิบเอ็ด วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ด เป็นยี่สิบสอง อ่ะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน ก็ ใช้ก็คือ มาดูตรงนี้นะ รอย รอยเนี่ย รอยตรงเนี้ย มันไม่ลดจ้า ลองจ้า เฮ้ย เออ ต้องปรับ ต้องปรับแสงลงนิดนึงไหมถึงจะเห็น โอเค เนี่ย เห็นไหมอุ้ยหน้าแห้งละ ขอลงอันนี้ก่อน มันไม่ลดน่ะ คือแบบ ยี่สิบเอ็ด วัน คือคุณไปซื้อเมดเมเกอร์ที่ เป็นครีมวิตามินอีอ่ะ หลอดใหญ่ๆอ่ะ หลอดใหญ่ๆเลย น่าจะถูก น่าจะได้สักสามหลอด คือแบบ อันนี้มันไม่ ไม่เลย แต่ตอนนั้นน่ะ รู้สึกเหมือนน่าจะกระสัง ใส แต่ก็คิดว่า หน้ากูมันก็กระจ่างใสอยู่แล้วใช่ไหมบางครั้งอะ เวลาหลังล้างหน้าเสร็จอะไรเงี้ย ซึ่ง เฉยๆมาก ไม่รู้อะแล้วแต่คนนะ แต่เรานี่แบบ เฉยๆ ตอนแรกก็ใช้ทั่วหน้าเนอะ ใช้แบบใช้เน้นกะ รอยสิวแล้วก็รอยกะ แล้วก็ทั่วหน้า แต่ก็ ก็เฉยๆ แต่รู้สึกเหมือนจะกระจ่างใส อ่ะ ให้เขาหน่อยหนึ่งก็ได้ ให้เหมือนจะกระจ่างใส แล้วเมื่อสองสามวันมาเนี่ย เราก็ อุ้ยมันใกล้จะหมดแล้ว ก็เลยคิดว่าใช้ตรงนี้พอ <laughs> ใช้เฉพาะแบบ รอย รอยแผลเป็นจากสิวเนี่ย นะ คือตรงเนี้ย ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ อ่ะ แตะแถวนี้ด้วย อืม แล้วก็ซื้อตัวนี้มาจ้า ยูซิลีนที่ ทากะใช่ไหม แล้วมันก็ เกือบครึ่งก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคานั้นอะ ไอคิวนี่ก็ห้าร้อยกว่า อันนี้ก็ นี่คือทำถ้าสมมติมีเวลานะ อันนี้คือเขาบอกว่าเห็นผลในสองสัปดาห์ใช่ไหม เกี่ยวเกี่ยวกับกะ นี่ก็ค่ะใช้มาสองวันละ เออเดี๋ยวมาดู ว่าเราเป็นกะแบบกรรมพันธุ์ด้วยไง นี่ก็สามสิบมิล แล้วตอนแรกก็เอาลูเมียไปเก็บแล้วนะ ตั้งแต่คิวส์มาใช่ไหม เพราะว่าใช้เออคิวส์เนี่ยทั่วหน้าเลย แต่แบบอุ้ยมันใกล้จะหมดแล้ว ก็กลับมาใช้อันนี้ กลับมาใช้ตรงที่ ตรงที่ ตรงที่ไม่ได้ลงอ่ะ อ่า เห็นไหมว่าตอนนี้แบ่งเป็นสามส่วน เดี๋ยวจะลองทำแบบเนี้ยสัก สองสัปดาห์ สองสามสัปดาห์ก่อนไปไทยละกัน จะใช้ตรงเนี้ยบริเวณ ก็คือเอาง่ายๆ ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ตาประมาณเนี้ย ประมาณแถบเนี้ย ปุ๊บ แล้วก็ไอ้ตรงนั้น ไอ้ ไอ้รอยกะไหนก็คือ เอ้ย ไอ้อะไรนะ คิวส์นะ คิวส์ก็ ตรงนี้ใช่ไหม ชุบ แล้วก็วิตามินซีก็ตรงนี้ชุบ แล้วก็ตรงนี้ชุบ จะลองใช้อันนี้สักสองสามสัปดาห์แล้วจะมาดูกัน เพราะว่า คิวนี่ ดูคิวส์ สิวนี่น่าจะขึ้นเพราะว่าเมนจะมาเนี่ยโหเมน คือแบบ คือเนี่ย ดูสิเนี่ย คิวใช้มาแบบสามสัปดาห์แล้วแบบเฉยๆบ้าง แล้วสิวมาขึ้นเพราะว่าเมนจะมายาคุมหมดแล้ว เมื่อวานวันก่อน วันพฤหัสสิ แล้วอยู่ดี อืม สิว ก็จะขึ้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม อืม อะไรคริสเตียน เราก็จะมาแต้มทุกครั้งที่ใช้นิ้วบีบ แล้วตอนนี้แบบเพิ่งมางก วิแสบไม่ใช่หรอกเพราะว่าเวลาใช้นิ้วแต้มอะแล้วมันก็จะกินบริเวณอื่นด้วยใช่ไหมก็ทำให้เป็น บริเวณแถวนั้นอะแบบกลายเป็นแบบแห้งทั้งดวงอะ ก็ต้องใช้ cotton bud อะจิ้มเอา เออนั่นแหละ แล้วลืม ก็ยังไม่ลืมใช้อันนี้ก่อน อันนี้ว่าจะใช้ แถวนี้ แล้วก็วันนี้อยู่ดีก็อยู่ดีๆก็คันอ่ะ เป็นผื่นขึ้นตรงเนี้ย ไม่รู้ไปทำอะไรมา หรือว่าอยู่หน้ากระทะ หรือว่าทำหน้ากระทะทั้งวันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็โปะใต้ตาไปเลยอย่างเงี้ยนะ โปะไปอย่างเงี้ย บางครั้งก็ลืมบางครั้งก็ไม่ลืม ไม่รู้จะทำได้ถึงขนาดไหน เพราะว่า เวลาไปทำงานเนี่ยไม่ไม่มีเวลามาทาอย่างเงี้ย ถ้าทำงานตอนเช้าๆเนี่ยไม่มีเวลา <laughs> ไม่งั้นต้องตื่น แบบไวกว่าเดิมห้านาทีเพื่อมาทา แล้วก็ถ้าสมมติมีหิมะตกก็คือต้องบวกไปอีกสิบนาทีเพื่อเอาหิมะออกจากรถตัวเอง